เชื่อไหมว่าพาไปอยู่เชียงรายมา ห้า ปี กลับอุบลมา หาข้าวขันโตกทานยากมาก แต่ขอบคุณร้านข้าวซอยเหนือที่ช่วยชีวิตไว้ แล้วโคตรคิดถึงข้าวซอยเชียงรายเลยทุกคน อย่างขันโตกพาก็ไม่ได้ทานนานมาก แล้วที่นี่คือจัดออกมาได้เหมือนที่เชียงรายเลย สไตล์ชาวล้านนาแบบดั้งเดิมเลยทุกคน ใครที่ยังไม่เคยไปทานขันโตกที่ภาคเหนือที่นี่คือมีเหมือนกัน อย่างในเซ็ตคือมีครบเลยนะ แล้วพาชอบที่สุดคือน้ำพริกอ่องที่นี่ แกล้มคู่ผักแคบหมูคือเข้ากันสุด คิดถึงเชียงรายเลยอะอย่างแกงฮังเลก็เข้มข้น ข้าวเหนียวจำป่มๆคือฟินมากซอผักกาดก็กลมกล่อม เปรี้ยวอ่อนๆ ตัดเลี่ยนดีมาก ลาบหมูคั่วก็ทำออกมาดี หอมเครื่องลาบ ไส้อั่วมันน้อยเครื่องเทศเข้มข้น ทานเซตนี้เสร็จแทบจะอู้กำเมืองได้เลยอะแค่นี้ยังสะใจไม่พอสั่งน้ำพริกหนุ่มมาเพิ่มฟออีกโนฟิน หายคิดถึงเชียงรายได้ยัง แอบเห็นเมนูข้าวซอยแห้ง เลยสั่งมาลองชิม คือเมนูครีเอทีฟมาก ไม่เคยทานมาก่อน คิดว่าที่นี่เป็นที่เดียวที่แรกในอุบลนะที่มีข้าวซอยผัดแห้งแบบนี้ทำออกมาได้ดีเลย แล้วเจน้ำหวานเพิ่งตามมา เลยสั่งเซตสุดคุ้มทานคนเดียวไปเลย เพิ่งเห็นว่าราคาคุ้มมาก ได้ทั้งข้าวซอย ปอเปี๊ยะ น้ำหนึ่งอย่าง หมดหนี้หนึ่งห้าเก้าจากราคาเต็มหนึ่งแปดศูนย์แล้วเจน้ำหวานบอกว่าข้าวซอยที่นี่เส้นดี น้ำซุปก็อร่อย เครื่องเคียงคือถูกต้อง แอบบอกพิกัดร้านข้าวซอยเหนือ ตรงหัวมุมสี่แยกเยื้องอึ้งเล้ง ตรงข้ามวัดมณีวนาราม ถนนพะโลลังลีตามมาคือไม่ผิดหวังแน่นอน